ครับเราก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ชาวราศีมังกร ถ้าหากว่าท่านใดเข้ามารับฟังช่องของเราใหม่ๆถ้าหากว่าท่านฟังกันแล้วเห็นว่า มีประโยชน์ก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง ราศีมังกรที่มีจุดเด่นประจำเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงของท่านนั้นรู้สึกว่าพุ่งแรงด้วยเหตุนี้ก็คงเกิดจากภายในช่วงของเดือนพฤษภาคม จะมีดวงดาวโยกย้ายกันหลายตำแหน่งจึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นเป็นราศีที่มีความโดดเด่นที่เห็นได้ชัดเกี่ยวกับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการเงินการงานรวมถึงในด้านของโชคลาภชาวราศีมังกรนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอีกราศีหนึ่ง พอเข้าสู่วันที่ 7 ของเดือน พฤษภาคมนั้นก็จะมีจุดสำคัญอีกจะทำให้ จะต้องตาต้องใจของผู้ที่พบเห็นอีกต่างหาก คนรักที่เคยเอาอกเอาใจ เป็นพิเศษก็จะมาพูดจาที่เรียกว่า ดีมีเสน่ห์กับท่านอีกต่อไป ไม่ว่าท่านจะพูดอะไรก็จะมีคนนิยมยกย่องจะไปทางไหนก็จะมีคนติดสอยห้อยตามท่านในด้านของการงาน ก็ผ่านตัวท่านก็อาจจะเป็นงานที่เรียกว่า งานดิบงานดีท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตก็อาจจะเป็นได้ ต่อไปท่านอาจจะได้เป็นเจ้านายคนก็เป็นไปได้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้น เหมือนกับมีบุญบันดาลส่งเสริม ในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง แต่พอมาถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนั้นก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์นั้นก็จะโคจรร่วมกับราศีเมษ ซึ่งช่วงนี้จะทำให้ชาวราศี มังกรนั้น ได้รับผลกระทบ อยู่บ้างบางคนที่เคย เป็นเพื่อนกันมาหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดติดกันก็อาจจะมีเรื่องละหองละแหงกันได้จะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆหรืออาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไปได้ จงพยายาม ทำใจให้เย็นๆเข้าไว้อย่าใจร้อน ถ้าเราใจร้อนก็จะมีผลเสีย ติดตามมาในช่วงนี้ <coughs> ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ท่าน หมั่นทำบุญทำทานใส่บาตรตอนเช้า ก่อนนอนก็ให้ท่านสวดมนต์ กราบพระ ก็จะเป็นการดีชาวราศีมังกรจะเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีความโดดเด่นเห็นได้ชัด ในช่วงนี้ ก็คือราศีมังกรนั้นภายในช่วงของวันที่ 21 พฤษภาคมดาวพระศุกร์นั้นก็จะย้าย เข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งจะเป็นราศีที่ดีจะทำให้ดวงชะตาของเรานั้น เหมือนกับว่าฟ้าเปิด เจ้าที่เจ้าทางนำพาให้ดวงชะตา หรือว่าฟ้าลิขิตจะมีคนรอบข้าง คอยสนับสนุนทุกเรื่อง ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของการงานท่านก็จะได้ทำงานที่ดี จะมีตำแหน่งและจะถาวร เป็นงานที่ เรียกว่าโดดเด่นถ้าเป็นงานของราช ก็จะเป็นงานที่เรียกว่าท่านอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลก็ได้ จะมีบริวารมากมายจะมีคนที่ เรียกว่ามีชื่อมีเสียง <coughs> โด่งดัง ในช่วงนี้ ในด้านของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินที่เรียกว่าไม่ขาดกระเป๋าหรือว่าไม่ขาดมือท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีใจบุญสุนทานอีกต่างหาก บางครั้งก็ไปร่วมทำบุญ สร้างโบสถ์หรือว่าสร้างวัดสร้างหอระฆังอันนี้ท่านชอบทำอยู่แล้วเพราะท่านไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านก็ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าการเงินของท่านนั้นมีครบถ้วนอยู่แล้ว สำหรับในด้านของคู่ครองหรือคนรัก ในช่วงนี้คู่ครองหรือคนรักก็ตามใจไม่ขัดไม่ว่าจะไปทางไหนกัน จะเที่ยวที่ไหนกันก็ไม่มีการที่เรียกว่าขัดกันจะทำให้ความรัก ของท่านนั้นไม่มัวหมองมีแต่ความสดใส สำหรับในด้านของโชคลาภอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโชคมีลาภท่านจะทำอะไร ก็จะได้ผลสำเร็จในช่วงนี้ ในด้านโชคลาภท่าน มองไปที่ทะเบียนรถหรือว่าอายุของตัวของท่าน ก็จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ถ้าหากว่าท่านซื้อกับคนขาย ที่เป็นผู้ชาย ก็ให้ท่านรับ หรือว่าท่านจับด้วยมือขวาท่านจะได้รางวัลใหญ่ๆจะทำให้เงินของท่านนั้น หลั่งไหลเข้ามาท่านอาจจะได้เงินหมื่นหรือว่าเงินแสนก็ได้ ถ้าหากว่าซื้อกับคนขายที่เป็นผู้หญิงให้ท่าน จับด้วยมือซ้ายท่านจะได้รางวัลใหญ่อีกเช่นเดียวกันท่านจะอาจจะถูกสองเด้งหรือว่าสองต่อ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าท่านมีโชคมีลาภในช่วงนี้ บางครั้งท่านก็จะได้จับเงินหมื่นเงินแสนอีกเช่นเดียวกันก็เพราะในช่วงนี้ ดาวพระศุกร์นั้นยังโคจรอยู่ในราศีที่ดีจึงทำให้เรานั้นดวงชะตามีแต่โชคและมีแต่ลาภในโอกาสนี้ท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้จงโชคดีกันภายในช่วงของวันที่ 22 ของเดือนพฤษภาคมนั้นก็จะมีดวงดาวอีกหลายดวงโคจร ซึ่งสับเปลี่ยนกันจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้น มีดีขึ้นไปอีก สำหรับในช่วงนี้ชาวราศีมังกรจะทำอะไร ก็จะมีพลังดึงดูดและมีความ ร่ำรวยโชคลาภและสิ่งที่แวดล้อมนั้นก็จะติดตามมาด้วย การงานนั้นก็จะรุ่งเรืองพุ่งแรงจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่า ท่านเป็นนักร้องหรือว่านักแสดงในช่วงนั้นก็จะมีชื่อเสียงจะมีความที่เรียกว่าโดดเด่นและโด่งดัง ถ้าหากว่าเป็นนักพูดนักพากย์ท่านก็จะมีคนติดตามท่านมากมายถ้าหากว่าท่านค้าขาย ท่านประชาสัมพันธ์หรือว่าพูด ท่านก็จะมี คนเข้ามาติด หรือว่ามาซื้อของท่านอย่างมากมายเพราะว่า วาจาของท่านที่พูดไปนั้น เปรียบเสมือนว่าท่านมีเสน่ห์อยู่แล้วจะทำให้ผู้คนนั้นหลงไหลและเคลิบเคลิ้มเพลิดเพลินจึงทำให้ท่าน มีความสำเร็จในช่วงนี้ ในด้านของความรักนั้น คนที่ ยังเป็นโสดอยู่ก็ถือว่าจะมีคนเข้ามาหมายปองท่าน และก็จะมีคนมาจับจองจะเข้ามา เรียกว่าตีสนิทกับท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนถ้าหากว่าท่าน ยังเป็นโสดอยู่ แต่สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้ความรักของท่านก็จะ สุดสดชื่นและก็แจ่มใสดี จะทำอะไรก็ เป็น ที่เรียกว่าไปในทางทิศที่ดี จะมีความคิดที่ตรงกันจะพูดจะจาอะไรก็ รู้สึกว่าราบรื่นสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ท่านอาจจะได้บุตรหรือว่าได้ธิดาหรือว่าได้สมาชิกเพิ่มอีกก็ได้ในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของสุขภาพพรานามัย ถ้าหากว่าท่านมีการเจ็บป่วยในช่วงนี้ก็ให้ท่านไปหาหมอ ให้หมอตรวจดูบ้างในช่วงนี้เพราะว่าสุขภาพของท่านก็รู้สึกว่าจะอ่อนล้า สำหรับท่านที่อายุสูงนะครับก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพ สำหรับโรคที่ติดตัวท่านมาก็คือ เรียกว่าโรคเบาหวานความดันไขมันอันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นโรคประจำตัวก็ให้ท่านไปปรึกษาหาหมอดู แต่ก็ ไม่เป็นอะไรถ้าหากว่าท่านถึงหมอ ท่านกินอยู่กินยาก็จะหายได้ในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ฟังคลิปของเราถ้าหากว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆอีกจะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ครับก็ขอสวัสดีครับ